ล่าสุดเลย เมื่อวานนี้เราคุยกันเรื่องลูกช้างหลงโขลงใช่ไหม
ใช่ ใช่ที่เราบอกโอ้น่าสงสารนะคะ
นะคะ ใช่ แล้วก็พยายามเจ้าหน้าที่ก็ดูแลกันอยู่แหละ
อืม
เอ๊ะ จะมีโขลงแม่ๆมารับลูกช้างกลับไปไหมพอยังไม่มีเจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการตามขั้นตอน แล้วก็ดูแลไว้ใช่ไหมคะ ล่าสุดค่ะ ตรวจสุขภาพลูกช้างป่าภูวัวพลัดหลงนะ ตามที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวจังหวัดบึงกาฬบอกว่ามีลูกช้างป่าพลัดหลงเข้ามาบริเวณพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว ตำบลบุ่งคล้า อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ ตอนนี้ยังไม่พบโขลงแม่นะ เจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจสอบแล้วค่ะ เป็นลูกช้างเพศเมีย อายุประมาณ 2 สัปดาห์ โดยนางสาวทักษิณาจารุวัฒนานนท์ นายสัตวแพทย์ชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 10 อุดรธานี เข้าตรวจสอบและบันทึกอาการนะคะ แล้วจากการตรวจสอบสุขภาพก็พบว่า
อืม
มีอาการขาดน้ำ
ค่ะ
นะคะ ร่างกายมีอุณหภูมิสูง มีบาดแผลถลอกบริเวณสะดือและหลังใบหู มีอาการถ่ายเหลว เจ้าหน้าที่จึงได้รักษาตามอาการนะคะ ก็คือให้เกลือแร่ผสมน้ำ ป้อนลูกช้างนะ งดนมไปก่อนนะคะ แล้วก็ให้ยาลดไข้ ทำแผลบริเวณสะดือแล้วก็หลังใบหู แล้วก็เก็บตัวอย่างเลือดเพื่อตรวจโรคค่ะ หลังจากนั้นจึงรอติดตามเฝ้าระวังอาการเป็นระยะนะคะ นี่น้องช้างตัวนี้นะ
ค่ะ
เราก็ได้ติดตามกันมาตั้งแต่เมื่อวานล่าสุดนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสุขภาพให้สำหรับลูกช้างป่าภูวัวที่พลัดหลงโขลงกับแม่นะคะ
ค่ะ